วันนี้เราจะมาทำแกงคั่วหน่อไม้ดองนะคะ กับไก่ พอดีที่บ้านนี่ปลูกหน่อไม้ไว้หลายกอนะคะ ก็จะเอามาดองเป็นหน่อไม้เปรี้ยวบ้าง เพื่อเก็บไว้ได้ทานได้นานๆ เครื่องปรุงก็มีหน่อไม้ดอง ไก่ กะทิ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำพริกแกงเผ็ด พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูดค่ะ เรากระทะตั้งเตาพอร้อนแล้วหัวกะทิใส่นะคะ พอหัวกะทิแตกมัน เราก็เอาเครื่องแกงแกงเผ็ดลงไปรวนค่ะ เรารวนจนกะทิแตกมันหอมดีแล้วนะคะ เราก็เอาไก่ใส่ค่ะ น้ำมันงวดนะคะ เราก็เอาน้ำเติมไปหน่อยนะคะ เราเคี่ยวไก่ให้สุกก่อนนะคะ พอเรารวนจนไก่สุกแล้วนะคะ เราก็เอาหน่อไม้ดองใส่ค่ะ หน่อไม้ดองก่อนจะเอามาแกงนี่ ถ้าจะให้ดี เพราะควรจะต้มน้ำทิ้งไปสักหนึ่งรอบก่อนนะคะ เพราะบางครั้งหน่อไม้อาจจะมีขื่นหรืออาจจะเปรี้ยวเกินค่ะ ตอนนี้แกงเราแตกมันได้ที่แล้วนะคะ ไก่กับหน่อไม้ที่เราแกงนี่สุกแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสค่ะ ก็เติมน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ เดี๋ยวเราชิมนะคะ เพราะว่าแกงคั่วหน่อไม้นี่ก็จะต้องมีหวาน หวานนิด เค็มหน่อย แล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆ นะคะ พอสุกเรียบร้อยแล้วก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ ถ้าจะให้น้ำสีสวยแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปหน่อยค่ะ แกงคั่วไก่หน่อไม้ดองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกแกงคั่วนี่จะต้องมีสามรสนะคะ มีรสเปรี้ยว เค็ม หวาน แต่วันนี้ที่ไม่เห็นได้ใส่น้ำส้มมะขามเปียก เพราะว่าหน่อไม้เราจะมีรสอมเปรี้ยวแล้วนะคะ เราต้องชิมก่อน ถ้ามันไม่เปรี้ยวเราถึงจะเติมน้ำส้มมะขามเปียกนะคะ แล้วแกงพวกนี้เราจะแกงไว้หม้อใหญ่ๆ เพราะตักได้ทานได้หลายวันค่ะ ลองทำทานดูนะคะ อาหารง่ายๆ สไตล์คนโบราณค่ะ